ไม่ดูข่าวช่องไหนเลยค่ะ และยูทูบเบอร์ที่ชอบด่าน่าจะเป็นสายเรา โอ้ค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ คุณราตรีนะคะ ขอบคุณด้วยที่ชอบดูช่องกระท่อมชมจันทร์เรียกป้าเปียกเหมือนเดิมก็ได้จ้า ไม่ต้องเรียกอาจารย์เปียกหรอกเขิน <laughs> เอามันไม่ก็สนิทกัน เอาเรียกป้าเปียกนี่แหละ ป้าเปียกคนบ้าๆบอๆนี่แหละเด้อนะคะ คุณราตรี แต่อาจารย์ก็ยกให้เขาเถอะ อ๋อ ตอนนี้อาจารย์ไม่อยู่นะ ครูเพลงคุณลุงไม่อยู่ค่ะ คุณราตรีคุณลุงไปอบรมตั้งแต่วันที่5นู่นแหละ วันที่5ตอนเช้าตอนกลางวันยังช่วยป้าอยู่ในสวนเอาหญ้าออกจากต้นมะขาม แล้วก็ตอนเย็นก็เดินทางเข้าไปที่พัก ไปอบรมนะคะ แล้วคุณลุงที่บอกว่าป้าเปียกเล่าตอนนั้นนะ คุณลุง2งานเลยนะคะ น่าสงสารคุณลุงทั้งอบรมทั้งประชุมนะคะ ประชุมทางซูม แต่อบรมนี้อยู่ในห้องที่เขาจัดให้ที่โรงแรม แล้วคุณลุงก็ต้องวิ่งเข้าไปฟังตอนอบรมบ้าง วิ่งออกมาประชุมที่ซูมบ้าง วิ่งเข้าไปอบรม คุณลุงบอกว่าเหนื่อยมากวันแรก พอวันที่2คุณลุงก็มอบหมายให้ท่านเลขา <laughs> ธิการ เลขาขององค์กรเรานี่แหละนะคะ เป็นคนประชุมซูม แล้วคุณลุงก็แยกเข้าไป อบรมอะไรแบบเนี้ย แต่เลขาท่านก็มีภรรยาไปด้วยนะ น่าจะแบ่งร่างกันได้ แต่ว่าคุณลุงคราวนี้ป้าเปียกไปไม่ได้จริงๆ แบ่งร่างไม่ได้ป้าเปียกเตรียมงานเยอะแยะไปหมด ทั้งเตรียมงานทั้งเดือน ธันวา เตรียมทั้งมกรา เตรียมทั้งกุมภายาวเหยียดงานพิเศษนะคะ พิเศษมกราก็คือ พิเศษธันวาก็คือเตรียมคริสต์มาสนู่นนี่นั่นกิจกรรมเยอะเต็มไปหมดเลย พิเศษมกราก็เตรียมที่จะไปโคกหนองนาจำปาดง พิเศษ ธันวาก็พิเศษกุมภาก็คือ14กุมภานี้ ก็มีงานพิเศษอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นป้าเปียกวิ่งเหนื่อยหอบเลยนะคะ ช่วงนี้ อุ๊ยมาดันช่วยหน่อยแล้วป้าเปียกไม่มีแรงดันจ้า เหนื่อยมากเลยหมดแรงนะคะ FC ดันจึงจะขึ้นนะคะสำหรับ100ไลค์ตอนนี้75แล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อคุณราตรี เดี๋ยววันนี้คุณลุงก็กลับมาแล้วล่ะ คุณลุงอ่อนจันทร์จะกลับมาในน่าจะถึงประมาณเย็นๆนะคะ หรือไม่ก็น่าจะเย็นแหละ บ่ายก็น่าจะมีการสรุปนู่นนี่นั่นอีกอยู่นะคะ ในการอบรม ป้าเปียกไม่ได้ไปก็เลยไม่ได้ไปประกาศกับเขาแหละ ครั้งแรกป้าไป อบรมกับคุณลุงนี่แหละไปด้วยกัน แต่ครั้งนี้ต้องแบ่งร่างแยกร่างกันนะคะ เพราะว่าป้าต้องเตรียมงานอยู่ที่นี่ แบบหูดับตับไหม้เลยอ่ะ คุณลุงก็ต้องไปอยู่ที่นั่นแบบหัวซุกหัวซุน <laughs> ซุนอะไร เดี๋ยวก็วิ่งเข้าห้องอบรม เดี๋ยวก็วิ่งไปประชุมออกไปประชุมอยู่ที่คอมพิวเตอร์ทางซูม วิ่งเข้าวิ่งออกทั้งวันคุณลุงก็คงจะเหนื่อยน่าดูเหมือนกัน แล้วป้าเปียกก็เหนื่อย ต่างคนต่างเหนื่อยเพราะเรา เป็นหนุ่มสาวเหลือน้อยกันแล้วนะคะ เป็นหนุ่มสาวเหลือน้อยกันแล้ว แต่ตรงนี้นะ ตรงนี้ป้าไม่ยอมแพ้นะ มันก็คงยังทำงานเป็นปกติเหมือนเดิมนะ ป้าเหนื่อยกาย หรือว่าร่างกายทรุดโทรมไปเยอะแล้ว ว้าว 80 ไลค์แล้ว มีโอกาสดันดันดันถึง100ไลค์นะคะเนี่ย โอ้โห FC ลุงพลป้าแตนน่ารักเชิญมา มาดันช่วยหน่อยเร็ว FC มาเป็น FC ลุงป้ากระท่อมชมจันทร์ด้วยแหละคิดตู่เอานะคะ เห็นไหมทุกท่านที่มากด Subscribe ให้ ป้าก็คิดตู่เอาว่าเป็น FC ป้าด้วยแหละ นะคะ แล้วก็เป็น FC ของยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกช่องเลยใช่ไหม เวลาที่มีกิจกรรมพิเศษกระโดดจนขาเจ็บเลยนะคะ กระโดดเป็นกบเลยว่างั้น โอ้โห ถ้าพูดถึงนะ วันที่ 9 มกรานะทุกท่าน ยังไงก็เขาจะไปรวมพลกันที่นู่นเยอะแยะมากมายเหล่ายูทูบเบอร์ ยังไงก็กระโดดเข้ามาช่องกระท่อมชมจันทร์บ้างเด้อ ขอไว้ก่อนอ้อนไว้ก่อนเลย ถ้าลุงป้าไปนี้ อย่าทอดทิ้งกันให้โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ทั้งๆที่มีเสียงเพลง มีเสียงฟ้อน มีเสียงรำ เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ หวังว่าไม่โดดเดี่ยวเดียวดายเด้อ กระโดดมาหาป้าเปียกบ้างเด้อ คอยดูสิ เวลาที่ใครช่องใหญ่ๆกำลังขึ้นไลฟ์ป้าเปียกก็จะไปยืนใกล้ๆจ๊ะเอ๋กระท่อมชมจันทร์โดดมาโดดมาอะไรแบบเนี้ย แต่คนที่จะทำแบบนั้นได้ก็มีไม่กี่ช่องหรอกนะ <laughs> อย่างช่องใหญ่บางช่องเราก็ไม่บังอาจที่จะไปยืนเคียงข้างเขาหรอกนะคะ นอกจากจะขออย่างสุภาพ ให้ช่องกระท่อมชมจันทร์ไปยืนใกล้ๆบ้างได้ไหมคะ ก็ต้องขอเขาอะนะ ถ้าเขาว่ายินดีมาเลยป้า อุ้ยได้ทีป้าก็จะวิ่งเข้าไปซุบอก <laughs> ไม่เกินไปพูดเล่นล้อเล่นนะคะ นี่ อุ้ยคุณ GDSH นะคะ สู้ๆนะคะ ส่งสติกเกอร์สู้ๆน่ารักมา หัวใจพลังบวกป้าก็มัวแต่พูดพูดพูดอะไรมากมายที่อยากจะพูดป้าก็เลยลืม นี่ ป้าขอไฮไลท์บ้างนะคะ ในการที่